ฟังด่วนท่านผู้ชมกลุ่มนี้ผ่านแน่นอน แจ้งข่าว 17 สิงหาคม 65 เฮลั่น ยืนยันรอบใหม่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน
สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศก็มาพบกันในวันที่ 18 สิงหาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ
ซึ่งแน่นอนข่าวสารวันนี้นะคะหลังจากที่ในเดือนนี้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็มากมายเลยทีเดียวนะคะมีทั้งรายบุคคลและรายครัวเรือนนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะทางช่องวันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2565 อัปเดตข่าวสารล่าสุดนะคะยืนยันรอบใหม่รอบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะผ่านแน่นอนนะคะสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนรับฟังข่าวสารนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ แน่นอนนะคะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้ออกมาตรการนะคะสำหรับมาตรการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ซึ่งล่าสุดในรอบใหม่นี้นะคะบัตรเก่านะคะจะถูกโละทิ้งหมดเลยนะคะซึ่งจะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะก็ใช้ระบบ AI นะคะเข้ามาช่วยคัดกรองนะคะซึ่งจะคัดคนที่จนจริงๆเข้ามาเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็ต้องลงทะเบียนใหม่หมดเลยนะคะสำหรับการลงทะเบียนรอบนี้นะคะก็มีทั้งระบบออนไลน์นะคะสามารถลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้นะคะซึ่งในการลงทะเบียนออนไลน์นั้นเป็นรายบุคคลนะคะสำหรับรายครอบครัวนะคะก็จะมีหน่วยงานที่เปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะหลายที่เลยทีเดียวนะคะสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ธนาคารออมสินทุกสาขาธนาคารธกสทุกสาขานะคะธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะสำนักงานเขตนะคะกรุงเทพมหานคร50เขตสำนักงานเมืองพัทยานั่นเองค่ะส่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองทางกระทรวงพม.หรือจะมีหน่วยงานลงพื้นที่นะคะช่วยเหลือท่านในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ มาถึงตามที่พาดหัวข่าวนะคะกลุ่มไหนนะคะจะเป็นผู้ที่ผ่านนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้ซึ่งแน่นอนกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มตกหล่นนะคะกลุ่มตกหล่นที่ทางรัฐบาลเล็งเห็นก่อนหน้านี้ที่มีการแจกเราชนะนะคะซึ่งกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั้นนะคะเป็นกลุ่มตกหล่นเป็นกลุ่มที่ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยจริงๆเข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนนั่นเองกลุ่มนี้นะคะทำให้ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นว่าจำเป็นต้องมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใหม่นั่นเองนะคะเพราะมีผู้มีรายได้น้อยนะคะที่ตกหล่นนะคะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าที่มีรายได้น้อยจริงๆและจนจริงๆรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านอยู่แล้วนะคะในกลุ่มนี้นะคะแน่นอนนะคะรอบใหม่นี้ก็ได้รับเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแน่นอนค่ะนั้นนะคะก็ต้องคอยติดตามข่าวสารความคืบหน้ากันไว้นะคะซึ่งมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ